หนุ่มตูนและก้อยจับมือประกาศข่าวดีอีกครั้งค่ะ ก้อยตูนประกาศฤกษ์ดีจัดงานวิวาห์ปลายปีในธีมสวนสนุกค่ะ หลังจากต้องเลื่อนฤกษ์ดีจัดพิธีวิวาห์เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสำหรับคู่รักคนดังอย่างตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวิน โดยก่อนหน้านี้ว่าที่เจ้าสาวอย่างก้อยก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะได้บอกว่าเดิมทีทั้งคู่มีกำหนดการวิวาห์ในวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา แต่เพื่อความปลอดภัยของแฟนที่จะเดินทางมาร่วมงาน จึงจำเป็นต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด พร้อมกับฝากทิ้งท้ายไว้ให้แฟนๆลุ้นว่าฤกษ์ใหม่นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่ล่าสุดนี้ เอเวอรี่บอดี้สแลมได้ออกมาโพสต์แล้วล่ะค่ะ ด้วยการโพสต์ผ่านทางไทม์ไลน์เพจว่าล่าสุดได้ข้อสรุปแล้วว่าฤกษ์ใหม่งานแต่งพี่ตูนกับก้อยจะเกิดขึ้นปลายปีนี้ และที่สำคัญมาพร้อมกับทีมสวนสนุก โดยเบื้องต้นยังไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นวันใดและเดือนใด แต่ก็ทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่ รวมทั้งคนดังในแวดวงบันเทิงตื่นเต้นกับการวิวาห์ครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะ โดยทางด้านพี่ตูนได้บอกเหตุผลที่ว่าขอก้อยรัชวินแต่งงานเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับหลายคนที่ลุ้นมานานอยากจะเห็นข่าวดีของทั้งคู่นี้ก็ดีใจกันไปด้วยกันล่ะค่ะ หลังจากที่เห็นภาพตูนบอดี้สแลมทำเซอร์ไพรส์ขอก้อยรัชวินแต่งงานไปเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แต่สำหรับว่าที่เจ้าสาวอย่างก้อยแล้วบอกได้เลยว่ามันเร็วมากๆและไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆสำหรับเรื่องราวความรักที่ล่าสุดนี้ก้อยและตูนเพิ่งมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการสามแซ่บเผยเรื่องราวความรักที่ดูแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยค่ะ เรียกได้ว่าผู้ชายแบบพี่ตูนเนี่ยไม่ควรมีคนเดียวบนโลกนี้เลยจริงๆ และหนึ่งในนั้นก็คือพี่ตูนบอกว่าเหตุผลที่ขอก้อยแต่งงานเร็ว ประเด็นก็คือพี่ตูนนั้นก็อยากจะมีลูกเลย เพราะว่าพี่ตูนบอกว่าตัวเองก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วด้วย เลยอยากที่จะมีลูกในเวลาที่ดูแลเขาได้ดีที่สุด วิ่งตามลูกได้ ซึ่งถ้าหากไม่มีเหตุการณ์นี้ทั้งคู่ก็จะแต่งงานกันและเริ่มต้นชีวิตคู่กันไปแล้ว ตามฤกษ์คือวันที่ หก มิถุนายนเรียกได้ว่าหลายคนคงอยากจะเห็นงานแต่งของทั้งคู่อย่างเร็วๆนี้ และอยากจะเห็นลูกของคนนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะ คงต้องอดใจรออีกไม่ช้านี้อย่างแน่นอนค่ะ